ทุกท่านค่ะ
ตอนนี้มา
นะคะเพราะฉะนั้นต้องอดใจรอนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านตอนนี้มาถึงวั
ทอดถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด ดอยเทพนิมิตรหลวงพ่อแป๊ะ
ทางเราก็จะทำการแจกจ่ายค่ะ
หลวงปู่เก้านะคะ นี่ ต้นผลหมากรากไม้กฐินค่ะ มางานบุญกฐินโรงทานก็เยอะมากเลยค่ะ คนแน่นไปหมดเลย
อนุโมทนาบุญค่ะคุณกันนิภาหิรัญมาพร500
ดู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 
บาทนางสาวเมธาวีโสดาพรหม100 บาท นายวรเมธภูอ่อน40
แปะ
บาท
เวอร์เดอร์
นางรำไพแก้วปัญญา100 บาท
โรงทานค่ะโรงทาน
พันตำรวจโทธรรมนูญนางทิพย์สุดานายธีรเทพ
เยอะมากเลย นะจ๊ะวันนี้ก็เห็นท่าน
นายธนเทพ
พระอาจารย์แปะ
ศรีแสง200 บาทค่ะพลโทวิทยาดร.พรสิริร้อยโทหญิงสิริยานิชวี700 บาทกลุ่มโรงเรียนดอยพี่ปลื้ม77 20/23 21,300 บาท
ต้นสวยสวยค่ะ มางานบุญ
คุณแม่จันเพ็ญแซ่ละวี แซ่ชวีนะคะ200 บาทคุณแม่น้อยไตรยสุข200 บาทคุณพ่อสมหมายคุณแม่ราตรีและคณะ
อาหักไหมทำเกียร์
2,200 บาท วิปัสสนาพลชาลี190 บาทค่ะ
เออ
ค่ะโรงทานกาแฟขนมปิ้งเจ๊ซอพร้อมครอบครัวย่านธรรม
เบิ่งสวยไหม สวยมากเล ยดูค่ะ
5,000 บาท
ปาดกล้วยยังไม่ใหญ่ค่ะเถอะวะ
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน1ร่วมทำบุญถวายกฐินวัดดอยเทพนิมิตรวัดถ้ำเกียร์ยอดบุญ 2,700 บาทสาธุค่ะ
ปาดกล้วยเขี้ย ใหญ่คัก เพิ่นกำลังประกาศค่ะประกาศไปแล้ว ร่วมทำบุญน้ำเพิ่น190,000 FC ทุกท่านสวัสดี 78,000 คน โอ้ยกล้วยตัวใหญ่โอ้กล้วยใหญ่ใหญ่เด้อค่ะเด้อพูดเด้อ บางนึงเห็นอันพระอาจารย์แปะเจ้าอาวาส กล้วยมันเขี้ยใหญ่คักแท้เนาะ ฮะมันจะจังได
ปลูกได้ดีเนาะ
ว่า มันผสมบ่เหรอ
ขออนุญาตค่ะนะคะขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงค่ะโรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน1ร่วมทำบุญถวายกฐินวัดดอยเทพนิมิตรวัดถ้ำเกียร์ค่ะยอดบุญนะคะ
ปาดกล้วยเขี้ยใหญ่เด้อค่ะเด้อ ฮะ ปะโทปะโทปะโท เอาอันเส้นนะ
3,000บาทค่ะสาธ
จับให้นะ จับให้นะมันเป็นแบบวิดีโอไหม
ุ
เออเจ้าจับมันสิโอ้ยจะไปจับถึงคุ้ม ใช่เนี่ย สวัสดีเด้อ FC ทุกคน 78,000 คน นี่มาทำเกียร์เปิดจังน้อยสาธุสาธุ ไอ้อัน คุณพ่อตำรวจเพิ่นจับไปให้
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่เด้อเอาบุญน้ำกันทุกคน
สายคุณจิราพรรักเรือคุณปรียาพรเจริญศิลป์คุณลดาวันสุทธิจินดายอดรวม 82,070 บาท
เออ เดี๋ยว
86,270 บาทค่ะขณะนี้ยอดยังไม่นิ่งนะคะ
สาธุ รถ รถ รถ
ค่ะ
โรงทาน
ค่ะ หัวหน้าบัญชีบอกว่าขออ่านสักสามรอบนะคะ เผื่อว่าสายทานจะหลั่งไหล ขณะนี้ยอดเงินไม่นิ่งค่ะ ขออนุญาตอ่านเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ
โรงทาน
คุณจิราพร รักเรือง คุณปริยาพร เจริญศิลป์ คุณลัดดาวัน สุทธิจินดาค่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ยอดไม่นิ่งนะคะ ขณะนี้ยอดอย่างไม่เป็นทางการ
เบิ่ง เบิ่ง
86,270 บาทค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุ พระอาจารย์แปลเห็นพอดี แม่คือบ่เห็นบ่ เออ สวยหลายเด้อค่ะ งามบ่ เอฟซีทุกท่านมาเอาบุญนำกัน คุณเจ้าหยังท่าน ทางกฐินเพิ่นเด้อค่ะนี่ มาเอาบุญนำกันเด้อ เอฟซีทุกท่าน เอาบุญมาฝากทุกผู้ทุกคน